ไฟฉายโปลิสครับพกพานะครับ T6-19 นะครับ Ultrafire นะครับนี่กล่องกระดาษแพ็กเกจแบบนี้ครับ มาดูครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับอันนี้ ตัวไฟฉายนะครับแล้วก็มีสายคล้องนะครับสายคล้องให้แล้วก็สายชาร์จนะครับสายชาร์จ มาดูตัวไฟฉายกันครับมีไฟข้างนะครับ ไฟข้าง หนึ่งที่แล้วก็มีไฟตรงนี้ครับไฟหน้าหนึ่งที่เป็นไฟฉายแล้วก็ ปรับซูมครับ หยิบได้หดได้โอเคมาลองดูกำลังไฟกันครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะ ห้องมืดๆนะครับห้องมืดๆนะครับดูแสงไฟมันนะ นี่ครับ เล็กๆแต่สว่างมากครับแล้วก็ step 2จะเป็นหรี่ลงนะครับ นี่ step 3เป็นไฟข้างนะครับดูแสงไฟข้างนะ ดูครับ สว่างครับแล้วก็ step ที่4เป็นกระพริบไฟข้างนะครับ ผมปิดไฟให้ดูทีนะไฟจากไฟฉายนะครับปิดมืดนะครับ มืดตึ๊ดเลยพอเปิด ครับดูแสงมันครับ โหเจ๋งจริงครับ เจ๋งจริงครับ ไฟข้างนะครับ ผมคว่ำก่อนนะผมคว่ำให้ไม่เห็นมืดๆนะนี่ครับแสงจากหลอดไฟฉายนะครับ ดูครับ สว่างจังครับ สุดๆครับ นี่กระพริบตามจังหวะได้ นี่ครับเล็กๆเองครับ มีตัวเหน็บให้นะครับสายคล้องนะครับฝากด้วยครับไฟฉายโปลิสนะครับ10,000 ลูเมนนะครับ T6-19 นะครับ Ultrafire นะครับราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ